สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดสวนป่าระยะที่ 2 และ 3 ณ สวนสาธารณะเบญจกิติ วันนี้เวลา 18:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสาธารณะเบญจกิติทรงเปิดสวนป่าระยะที่ 2 และ 3 ซึ่งรัฐบาลได้สนับสนุนการจัดสร้างเพื่อเข้าร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเห็นชอบให้ย้ายโรงงานยาสูบทั้งหมดไปอยู่ส่วนภูมิภาคและให้พัฒนาพื้นที่เดิมของโรงงานยาสูบประมาณ 450 ไร่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ให้กระทรวงการคลังกรมธนารักษ์เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่าเบญจกิติ แบ่งพื้นที่เป็นสวนน้ำ 130 ไร่แล้วเสร็จเมื่อปี 2547 และสวนป่า 320 ไร่ดำเนินการจัดสร้างเป็น 3 ระยะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการยาสูบแห่งประเทศไทยในปี 2559 ได้จัดสร้างสวนป่าระยะที่ 1 เนื้อที่ 61 ไร่แล้วเสร็จและส่งมอบให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลบำรุงรักษา ในการนี้ปลัดกระทรวงการคลังและอธิบดีกรมธนารักษ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหรียญที่ระลึกประดับแถบแพรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสวนป่าเบญจกิติที่จัดแสดงประวัติความเป็นมาของสวนป่าระยะที่ 2 และ
ลิญพระชนมพรรษา 90 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม
3 ซึ่งกรมธนารักษ์ร่วมกับกองทัพบกจัดสร้างขึ้นเมื่อปี
พุทธศักราช 2565
2563 ในเนื้อที่ 259 ไร่ ภายใต้แนวคิดสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคือการปลูกป่าในใจคนโดยมุ่งเน้นให้มีพื้นที่ป่าเชิงนิเวศเก็บรักษาต้นไม้พันไม้หายากเดิมไว้และปลูกต้นไม้เพิ่มกว่า 7,000 ต้นอีกทั้งมีเส้นทางเดินทางวิ่งทางสำหรับปั่นจักรยานระยะทางรวม 4 กิโลเมตรและมีทางเดินลอยฟ้าระยะทาง 1.6 กิโลเมตรเพื่อให้ประชาชนสามารถชื่นชมกับทัศนียภาพของสวนป่าและสามารถออกกำลังกายไปพร้อมกันโดยส่งมอบให้กรุงเทพมหานครดูแลเพื่อเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของประชาชน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เวลา 7:44 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านกล้องทำการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีให้กับคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดแล้วทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นิ่วในถุงน้ำดีสามารถพบได้กับสัตว์เลี้ยงที่รับอาหารในกลุ่มที่มีไขมันสูงหรือกลุ่มอาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดนิ่วส่วนการวินิจฉัยสามารถใช้การอัลตราซาวด์ช่องท้องเมื่อตรวจพบสัตวแพทย์จะพิจารณาให้การรักษาโดยการผ่าตัดนำถุงน้ำดีออกเพื่อป้องกันการเกิดภาวะถุงน้ำดีอักเสบและมีโอกาสเกิดการรั่วซึมของถุงน้ำดีในอนาคต หลังการผ่าตัดควรเฝ้าติดตามอาการรวมถึงการให้ยาเพิ่มการไหลเวียนของน้ำดีการใช้เอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหารเพื่อให้การทำงานของระบบทางเดินอาหารเป็นปกติ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆโดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์นายพงศภัคอุดมโพธและนางสาวแคริสเจนสมิธเป็นผู้ดำเนินรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชาคณะซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจรายุอิสรางกุลณอยุธยาองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชมงคลวชิโรภาสตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูอมรธันโมภาสชมโอภาโสเจ้าอาวาสวัดสามัคคีเป็นพระราชมงคลวชิโรภาสวิลาสธรรมคุณสุนทร มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสามัคคีอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปด้วยเป็นพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปัจจุบันอายุ107ปีพรรษา56พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระครูโสพลสมณกิจหรือหลวงปู่ดำเป็นพระราชวชิรกิจโสพลวิมลภาวนาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป พระราชวชิรกิจโสพลมีนามเดิมว่าบุญจันทร์เสน่ห์ดีอุปสมบทเมื่อปี 2505 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์และเจ้าคณะตำบลบ้านจีดอายุ 81 ปีพรรษา 60
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สมาชิกเอกจำเริญเหล็กเพชรและสมาชิกอัลลอฟมาอิงที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดรักษาความปลอดภัยครูเหตุเกิดบริเวณเส้นทางถนนในหมู่บ้านกระจูดตำบลไม้แก่นอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2565 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สมาชิกเอกจำเริญและสมาชิกอัสลอฟและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรภายใต้ยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครูและยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยมีโครงการและกิจกรรมในการขับเคลื่อนภารกิจด้านการผลิตและพัฒนาครูอาทิโครงการยกระดับมาตรฐานสมรรถนะบัณฑิตครูสู่ความเป็นเลิศโครงการผลิตครูสมรรถนะสูงโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อการสอบบรรจุเข้ารับราชการครู อีกทั้งมีการส่งเสริมพัฒนาบัณฑิตครูจากการปฏิบัติจริงของรายวิชา การจัดการค่ายวิชาการที่ส่งเสริมและพัฒนาทักษะ soft skill ซึ่งมีความสำคัญต่อการอยู่ร่วมกับผู้อื่นและต่อวิชาชีพครู ในส่วนของคณะอื่นๆได้แก่คณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะพยาบาลศาสตร์ได้ทำการวิเคราะห์ศักยภาพและสภาพแวดล้อมตลอดจนการคาดการณ์อนาคตเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยกระดับการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและมาตรฐานระดับชาติและสากล โดยให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านกระบวนการทักษะวิศวกรสังคมเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมในศาสตร์ที่นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่น โอกาสนี้องคมนตรีเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนของคณะครุศาสตร์ด้วย
มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เตรียมจัดงานสีสันพันไม้เทิดไท้พระบรมราชินีนาถเฉลิมพระเกียรติ วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานสีสันพันไม้ เทิดไท้พระบรมราชินีนาถครั้งที่ 14 ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและในโอกาสครบ 30 ปีการก่อตั้งสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในหัวข้อ 30 ปีสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใต้ร่มพระบารมีเพื่อปวงประชา มีนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีการประกวดพันไม้ชิงถ้วยพระราชทาน ประกวดปลากัด การแจกกล้าไม้ การแสดงดนตรีในสวน และการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากโครงการตามพระราชดำริ อาทิ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง โครงการฟาร์มตัวอย่าง และโครงการหลวง ซึ่งสามารถเข้าชมนิทรรศการและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ ระหว่างวันที่ 10-15 สิงหาคม 2565 ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เขตจตุจักร
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้ช่วยงานสังคมสงเคราะห์ วันนี้ที่โรงแรมปรินซ์พาเลซพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครผู้ช่วยงานสังคมสงเคราะห์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ทักษะทัศนคติและพัฒนาสมรรถนะด้านสังคมสงเคราะห์ในการปฏิบัติงานกับครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยและนักเรียนทุนพระราชทานที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะทักษะพื้นฐานสำหรับการปฏิบัติงานด้านสังคมสงเคราะห์ อาทิการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านการสอบข้อเท็จจริงการจัดการรายกรณีการเขียนรายงานและสรุปรายงานเพื่อให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานและเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายเนื่องจากภารกิจของมูลนิธิมีเพิ่มขึ้นตามลำดับของสถานการณ์ปัญหาที่สลับซับซ้อนและต้องได้รับการเยียวยาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีและเหมาะสม ซึ่งการฝึกอบรมเน้นกิจกรรมบรรยายแบบมีส่วนร่วมและแบ่งกลุ่มย่อยฝึกปฏิบัติรวมถึงแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ระหว่างกัน มีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จิตอาสาทั่วไปวิทยากรและผู้เกี่ยวข้องร่วมอบรม130 คน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้คุณเบญจมลันทิพย์ขันทองและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ